อย่างหลังนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ
ลูกค้าอยู่เมืองนอกครับต่างประเทศครับ
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับไม่เคยมาดูเลยครับ
ไม่เคยมาดูเลย
ส่ งรูปถ่ายให้อย่างเดียวแล้วโอน ตังค์ให้ผมหมดแล้วนะ
ค่ะแล้วเรื่องพวกรายละเอียดของสีเรื่องกระเบื้องพวกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเลือกยังไงคะ
เขาจะดู บ้านแต่ละหลังที่ผมทำใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาจะเอาแบบเนี่ยเอาพื้นบ้านหลังนี้มาเอาปูพื้นบ้านหลังนี้
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำก็เอาแบบบ้านหลังนี้มาปูให้เขาอย่างเงี้ย คือเขาอยู่เมืองนอกเขาก็เลือกลำบากหน่อย
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านและก็เรื่องช่างค่ะ วันนี้นะคะน้องเอกกับช่างหนึ่งนะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ มารับชมบ้านโมเดิร์นชั้นครึ่งนะคะ ที่จังหวัดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับช่างหนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างหนึ่งคะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรกันคะ
อำเภอชะอำครับจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง7เมตร80นะครับลึก11เมตร
ค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมค่ะ
รวมที่จอดรถข้างล่างด้วยนะก็124ตารางเมตร
ค่ะ แล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงครับ
ค่ะ งบก่อสร้างอยู่ที่เท่าไหร่คะ
1,650,000 บาทครับ
โอ้โห แล้วช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
ทุกภาคเลยนะครับยกเว้นภาคใต้อย่างเดียว
แล้วถ้าใครสนใจโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
096-170-7544 ครับ add ไลน์ได้ด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่างหนึ่งพาชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้เชิญครับเดินเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ช่างหนึ่งคะหน้างานตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือเก็บงานสีนะครับแล้ว clearing
clearing นะคะหนูสอบถามหน่อยหลังนี้นะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเนี่ยติดตามช่างหนึ่งมาจากช่องทางไหนคะ
ทาง Facebook เลยครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจากในทางกลุ่ม บ้านของผมหรือว่าจากทาง กลุ่มเอรีวิวผมไม่แน่ใจแต่เขาตามผมมา
ค่ะ
เป็นเพื่อนผมในเฟซประมาณ2 ปีแล้ว
ค่ะอย่างหลังนี้ลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ
ลูกค้าอยู่เมืองนอกครับต่างประเทศครับ
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับไม่เคยมาดูเลยครับ
ไม่เคยมาดูเลย
ส่ งรูปถ่ายให้อย่างเดียวแล้วโอนตังค์ให้ผมหมดแล้วนะ
ค่ะแล้วเรื่องพวกรายละเอียดของสีเรื่องกระเบื้องพวกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเลือกยังไงคะ
เขาจะดู บ้านแต่ละหลังที่ผมทำใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาจะเอาแบบเนี่ยเอาพื้นบ้านหลังนี้มาเอาปูพื้นบ้านหลังนี้
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำก็เอาแบบบ้านหลังนี้มาปูให้เขาอย่างเงี้ย คือเขาอยู่เมืองนอกเขาก็เลือกลำบากหน่อย
ค่ะแล้วเรื่องฐานรากเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นชามเนาะเรื่องการตอกเข็มอะไรอย่างเงี้ยรวมไหมคะ
ครับ ไม่อันนี้ไม่ตอกเข็มไม่ลงเลยครับเพราะว่ามันเป็นข้างล่างเนี่ยมันเป็น ทรายละเอียดแน่นมากครับเนี่ยเขาตอกไปลงทิ้งหมดเลยบ้านข้างกันนะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ฐานล่าง1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะ
ค่ะแล้วเสาล่ะคะใช้เป็นเสาอะไรคะ
เสาหล่อในที่เลยครับ
ค่ะ อิฐล่ะคะ
อิฐมวลเบาครับหลังคาไม่ได้ชิดติดพียูโฟม
ตรงนี้นะคะฟุตบาทที่เราเดินอยู่นี่ก็คือรวมในราคานี้หรือว่าแยกจากราคาคะ
ใช่ครับใช่ครับที่จอดรถครับผมสีเป็นสีเบเยอร์นะครับ
ค่ะ มีโรงจอดรถปูกระเบื้องด้วย
ใช่ครับ
นะคะอย่างเงี้ยเวลารถขึ้นรถลงเนี่ยคือแตกไหมคะกระเบื้อง
ไม่แตกครับพี่ไม่มีแตก
สำหรับโรงจอดรถมีขนาดเท่าไหร่คะ
กว้าง3.50 เมตรนะครับลึก11 เมตร
ค่ะมีบัวให้ด้วย
ใช่ครับ
รอบเลยเรื่องสีนี่หลังนึงเนี่ยช่างให้เลือกทั้งหมดกี่สีคะตอนหนึ่งหลัง
ใช่ครับ ก็ประมาณ5 สีได้ประมาณนั้นแหละ
โอ้ถือว่าให้เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยเฉลี่ยแล้วตกตารางเมตรเท่าไหร่คะหลังนี้
ครับ หลังนี้ผมไม่ได้กดตัวเลขเหมือนกันนะ แต่ก็ได้อยู่ประมาณ33,000 33,000กว่าๆนั่นแหละ
13,000นะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆ
อันนี้ 13,000นี่คือเราเฉลี่ยลงรถเลยนะแต่ถ้าไม่รวมรถแต่ตัวบ้านต่างๆต้องแยกต่างหากนะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีปลั๊กไฟช่างก็เดินให้หมดเลยไฟส่องสว่างก็ได้ด้วย
ใช่ครับใช่
ระยะก่อสร้างหนูถามหน่อยอย่างหลังนี้ระยะการก่อสร้างนานแค่ไหนคะ
คือจริงๆหลังเนี้ยผมยกเสาวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ25 พฤษภา
ค่ะ
ผมก็ทำเรื่อยๆอันนี้เจ้าของเขาไม่เร่ง คือผมไม่ได้ คือไม่ได้เบิกตามงวดหรอกเจ้าของเขาจะโอนตังค์ให้เดือนละ200,000 200,000อะไรเงี้ย8 เดือน อย่างเงี้ยผมก็ทำไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ แต่ก็เสร็จตามกำหนด
ใช่ครับ
อย่างบันไดทางขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิ้วอลูมิเนียมนี่คือเราให้กับลูกค้าด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ปูกระเบื้องให้หมดมีราวกันตกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตามแบบก็คือออกแบบตามแบบเป๊ะๆเลยไหมคะหรือว่ามีการดัดแปรเปลี่ยน
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับตามแบบเป๊ะเลย
ตามแบบเป๊ะเลย
ใช่ครับ
มีระเบียงหน้าบ้านอย่างระเบียงนี้มีความกว้างเท่าไหร่คะช่าง
ใช่ครับ ถ้าผมจะไม่ผิดอยู่ประมาณ1.30 เมตรอ่ะ
ค่ะ แล้วก็มีประตูบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยเป็นงานสั่งตัด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าสามารถเลือกเฟรมได้ไหมคะเลือกเฟรมเลือกกระจกเลือกอะไรได้ไหมคะ
ได้ครับอันนี้ลูกค้าเขาเรียกสีขาวกระจกสีเขียวใสผมแก้นิดนึงระเบียงมัน1.50 เมตรผมพูดผิด
ค่ะ นี่นะคะก็เราชมระเบียงด้านหน้ากันเรียบร้อยแล้วเรามาชมด้านในนะคะตรงนี้ถือว่าออกแบบได้ดีมากๆแล้วคือวิวเขาอะท่านผู้ชมคือออกมาวิวเขาแล้วก็ปีประตูทางเข้านี่คือบานใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีหน้าต่างทางห้องโถงเนี่ย2 บานเป็นบานผลัก
ใช่ครับปลั๊ก4 จุด1 2 3 4 จุด 5 จุดด้วย
ค่ะแล้วก็มีกระเบื้องด้วยกระเบื้องนี่ไซส์60 x 60 ลูกค้าเลือกยังไงคะอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เขาไปดูบ้าน ที่เรารีวิวที่เขาไม้แก้วบอบินน่ะ
ค่ะ
เขาลายนั้นเลย
อ๋อลายนี้เลยเหมือนกันเลยนะคะโอ
ใช่ครับลายเหมือนกันเลย อันนี้ของผมอันนี้ของผม
้ช่าง ให้เป็นฝ้าหลุมด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับว่าหลุมแล้วมี ซาลาเปาและกันดาวไลท์
อย่างนี้มีส่วนต่างอะไรไหมคะสำหรับฝ้า
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
ห้องแรกก็แบบว้าวแล้วนะ
ครับ
คะมีเบิ้ลสำหรับแบบเบิ้ลคานตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้คานชั้นสองไง
คานชั้นสอง
ใช่ครับ
อย่างยกสูงขนาดนี้ช่างแบบว่าตีแบบหรือว่าวางแผ่นพื้นคะ
อันนี้แผ่นพื้นครับ
วางแผ่นพื้นด้วย
ครับไม่วางแผ่นพื้นลมเย็นมากเลย
โอ้ยเปิดมาเข้ามาเย็นจริงๆนะคะสำหรับห้องที่
นี่ห้องนอนหนึ่ง
หนึ่ง ขนาดเท่าไหร่คะ
ก็มีก็ 3.5 คูณ 3ครับ
ค่ะปลั๊กใช้งาน
มี3ปลั๊กเหมือนเดิมครับ
มีหน้าต่างหนึ่งบาน
ใช่ครับ
ให้ฝ้าหลุมด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าคุ้มค่ามากอย่างดีไซน์ของฝ้าหลุมดีกว่าหนูเห็นแบบตรงนั้นเป็นเหลี่ยมตรงนี้เป็นกลม
ใช่ครับ ใช่คืออันเนี้ยแบบหลังเนี้ย คือแบบต้นแบบเลยคือหลังบางปะอินที่เคยรีวิวกันไว้
ค่ะ
ก็เขาเข็นตรงนั้นเขาเอามาตรงนี้
อ๋อมันลงตรงนี้คือยกบ้านหลังนั้นอะคือมันลงตรงพื้นที่ตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
นี่มีตัว stop ประตูด้วย
ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ค่ะต่อไปช่างพาไปชมห้องไหนก่อนคะ
เอาข้างบนก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะสำหรับบันไดนี่ยกพื้นสูงนี่ประมาณกี่เมตรนะคะขึ้นไปข้างบน
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ เมตร 40มั้ง
ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะนี่
ครับอันนี้ห้องครับผมอันนี้ห้องเป็นทางเดินแล้วก็มีหน้าต่างบานหนึ่ง
ดูวิวได้ด้วย บ้านพักแบบนี้ท่านผู้ชมดูดิวิวเขาดีมากๆเลย
ครับ
ต่อไปห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้ห้องนอนสอง
ไปค่ะช่างหนึ่งพาชมเลยค่ะ
ครับ มีหน้าต่าง4 บานนะครับ บานกระทุ้ง4 บานเลย
ค่ะ
ขนาดหน้ากว้างอันนี้3 เมตรกว้าง3 เมตร 50ประตูก็เหมือนเดิมครับแต่ประตูอันนี้จะอีกสีหนึ่งเขาคอยขอคนละสีกัน
คนละสีกันนะคะ
ครับแต่มีการ stop เหมือนเดิม
ค่ะช่างหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนฝ้าด้วย
นี่ฟาดหลุมเหมือนเดิมครับแต่ไม่มีดาวไลท์มีแต่ไฟซาลาเปาอย่างเดียว
อ๋อเหรอ หนูเห็นห้องนู้นมีดาวไลท์แต่ไม่มีไฟโคม แต่ห้องนี้มีไฟโคมแต่ไม่มีไฟดาวไลท์
ครับ
อ๋อให้ลูกค้าเลือกกันได้ด้วย
ครับครับ
ต่อไปห้องไหนกันต่อจ๊ะ
อันนี้ห้องนอน3ครับห้องนอนใหญ่เลย
ห้องนอนใหญ่เลย
ใช่ครับ
สำหรับห้องนอนใหญ่มีขนาดเท่าไหร่คะ
มีระเบียงหน้าบ้านเลยครับใช่ครับระเบียงหน้าบ้านในเมตร 50ออกมาเมตร 50แล้วก็ ครับแล้วก็นี่ก็ห้องนอนนี่ก็กว้าง3 เมตร 50อันนี้ก็3 เมตร
ค่ะ
ไอ้ห้องน้ำก็ กว้างเมตร 50ยาว2 เมตร 50
ค่ะ accessory ด้านในมีให้อะไรบ้างคะสำหรับในห้องน้ำ
มีทุกอย่างเลยครับมี rain shower คือทำน้ำอุ่นมีให้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ติดตั้งให้เขาแล้วก็เอามีตัวนี้ตัวนี้ด้วย
ค่ะ
วางไอ้พวกยาสระผม แล้วก็ มีราวแขวนใช่ไหมครับแขวนผ้าแล้วก็ วันพีซ ชักโครกวันพีซแล้วก็มีสายชำระแล้วก็ ไอ้ ใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็อ่างล้างหน้านี่ครับแล้วก็กระจกครบเซตครับอันนี้ตัดติดกระแทกด้วย
ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับในห้องน้ำเนี่ยอุปกรณ์ครบครันเลยช่างหนึ่งอย่าเพิ่ง
ครับ
หนูแบบตาฝาดหรือเปล่าช่างให้แบบฝ้าหลุมทุกๆห้องเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับคือก็ผมบอกเลยไงถ้าเอาตามหลักแบบหลังไหนราคาแบบก็ผมก็ทำให้แบบนั้นไง ก็บางปะอินเขาก็มีฝ้าทุกหลุมใช่ไหมผมก็ต้องทำให้เขาทุกหลุมคือเรา
ค่ะ อ๋อ
ก็ต้องรักษาคำพูดไง
ก็คืออย่างเงี้ย124ตารางเมตร
ครับ
ห้องนอนหรือห้องโถงมีกี่ห้องก็คือได้หมดเลย
ครับ
ได้ฝ้าทุกห้องเลย
ใช่ครับ
กับราคา1,650,000 บาท
ใช่ครับ
ไม่ได้รวมเสาเข็ม
ไม่มีตรงนี้ไม่ได้ต่อเสาเข็มนะครับ
ค่ะไปค่ะลืมถามหน่อยอย่างช่างรับที่ชะอำเนี่ยจบหลังใหญ่ๆแบบเนี้ยคือ1.65 ล้านแต่ถ้าต่างจังหวัดล่ะคะมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
คือต้องดูด้วยว่ามันระยะมันไกลไหมถ้ามันไกลมากจริงผมก็อาจจะเพิ่มค่าเดินทางบ้าง คือมันต้องอยู่ในรัศมีด้วย
ค่ะ อื
อันนี้ห้องน้ำก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่แค่ไม่มีแผงกั้นอย่างเดียว
ม ค่ะ
เหมือนกันทุกอย่างเลยแค่ไม่มีแผงกั้นอย่างเดียว
มีเครื่องทำอุ่นไหมคะ
อะไรครับ
เครื่องทำน้ำอุ่น
มีครับแต่ผมยังไม่ได้ติดใส่ให้เฉย
ถือว่าสร้างบ้านช่างหนึ่งคุ้มค่ามากเลยนะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติม
ๆครับอัน นี้ก็เป็นครัวครับ ครัวก็มีประมาณนี้อันนี้สับใส่เตาแก๊สแล้วก็ อันนี้บานใส่ถังแก๊ส
ค่ะ
ใส่ถังแก๊สนี่ก็มีอ่างล้างจาน2หลุม เคาน์เตอร์ครัวแล้วมีหน้าต่างอันหนึ่ง อันนี้ครับ
ปูกระเบื้องให้ไซส์อะไรคะเนี่ยความสูง
ไซส์มัน30 คูณ 6 30 30 4 5
ค่ะ
อันนี้ก็ เอ๊ะไม่ใช่30 4 5ก็ปูไปประมาณ30 หรือ25วะ25ไซส์25เนี่ย25ก็ประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะประมาณเมตรหนึ่งนะคะมีคิ้วด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อลูมิเนียม มีตู้คอน sumer ด้วย
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมลองมาดูงันไปบนฝ้าสักนิดนึงนะคะก็จะเห็นเป็นอิฐมวลเบาแล้วก็มีช่องสวิต
ช่องสวิตครับ ใช่ครับ
มีระบบเดินไฟนี่ไม่ใช่งองแงงนะก็คือมีสายไฟ
ครับมี
เก็บอย่างดีเลย
ครับมีท่อเทอร์ท่อเหลืองเหลืองเก็บ
ค่ะไปช่างหนึ่งของเราเนี่ยคือช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
คือรับสร้างทุกภาคนะครับยกเว้นภาคใต้ครับ
อย่างทุกภาคเนี้ยหนูถามหน่อยอย่างหน้างานช่างหนึ่งมีเยอะมากๆเลยอะช่างหนึ่งใช้เวลาอย่างไงในการบริหารจัดการหน้างานของเราคะ
ครับ คือ หน้างานของผมเนี่ยคือผมก็วิ่งดูงานทุกวันนะครับคือผมไม่ได้ว่านอนอยู่บ้าน งานอะไรที่ผมทำงานทำเองได้ผมก็จะทำ
ค่ะ
ครับ คือเราไม่ได้แบบ นอนอยู่บ้านไม่ใช่ว่านอนอยู่บ้านปล่อยช่างทำตามยถากรรมไม่ใช่
ก็คือเราทำบริหารดูแลจัดการเองทั้งหมด
ใช่ครับผมก็ใช่ครับผมมาตรวจงานเนี้ยของอะไรของขาดแต่หลังนี่มีถังบำบัดถังแซกด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วหนูถามหน่อยอย่างส่งแบบว่าส่งมอบบ้านหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ไอหน้าต่างเข้าใต้ถุน มีไฟให้ด้วยนะครับ
อ
เนี่ยืไฟ
ม
ไว้เก็บของ
นี่นะท่านผู้ชมถ้าใครต้องการแบบบ้านที่ดีนะคะครบจบพร้อมที่จอดรถทุกๆอย่างครบแบบนี้อยู่ในทุ่งนานะคะบ้านนะที่เราสวยๆอย่างนี้นะคะก็ดูหลังนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะหนูถามหน่อยช่างหนึ่งอย่างสมมุติแบบเราส่งมอบบ้านลูกค้าแล้วเนี่ยมีการแบบเคลียร์ลิ่งให้กับลูกค้าหรือเปล่าคะ
มีเลยครับต้องเคสเครื่องทำความสะอาดให้หมดเลย ก็นั่นคือกระบวนการสุดท้ายที่ว่าเตรียมจะส่งมอบบ้านนะครับ
มีเคลียร์ลิงก์ให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
หนูถามหน่อยแล้วตอนนี้ช่างหนึ่งรับสร้างอะไรบ้าง
คือตอนนี้ผมหลักๆก็สร้างบ้านนะครับโกดัง รีสอร์ทห้องเช่า บ้านกึ่งล็อกดาวน์ก็รับนะครับ
อุ้ยช่างกึ่งของเราก็รับด้วย
ใช่ครับได้
รับทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่กึ่งล็อกดาวน์ก็ต้องดูปริมาณด้วยถ้าหลังเล็กๆแบบไปไกลๆมันก็ไปไม่ไหวอย่างรีสอร์ทเนี่ยมันก็ต้องมีจำนวนหลัง
ค่ะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
096-170-7544 ครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะช่างหนึ่งมากๆเลยขอบคุณพี่เจ้าของบ้านด้วยนะคะที่ใจดีให้บูมเอรีวิวบ้านมาถ่ายทำแล้วก็ได้นำเสนอผลงานช่างหนึ่งนะคะช่างดีๆให้กับท่านผู้ชมที่กำลังหาช่างสร้างบ้านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ